ไม่ว่าทำอะไรกูวะเนี่ย เฮ้ยเจอแม็กลาเรนว่ะ กูคิดถึงแม็กลาเรนสีดำว่ะ ไปไหนวะ เฮ้ย คนที่ชื่อ
ที่ใกล้สุดเท่านั้น
บิ๊กป๊อกอะไปไหนวะ บิ๊กป๊อกกูไปไหนเนี่ย บิ๊กป๊อกกูไปไหนเนี่ย เอออ๋อคนดีคนดีคนดีเอ้ย ไหวคม ผมสักล้อหนึ่งผมเออเอาเออเอา เออผมสวยผมสวยเอาอีกเอาอีกเอาคนอีกเออสวยเอาอีกเอาอีก เอาอีก
เพื่อน
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้มาคมนะคันนี้ปกติกูเห็นไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ คันนี้กูเห็นทุกวันจริง แต่ขับรถอย่างกิ้งอ่ะ อ่ะนั่นไหนปะกูยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
ให้ผม
ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
น่าจะยื้อได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ทำเหมือนเอ้ยเอ้ยสูอะ
สอง
กูยังไม่ทันพูดสวยเลยอ่ะกูขึ้นมาไปแค่สวอ่ะ เออ เฮ้ยแต่วันนี้ขับดีขึ้นว่ะ หรือเปล่าวะไม่รู้ต้องดูก่อน อยากให้หลุดมาอยู่ในมือกูจริงๆรถพวกนี้ไอ้เหี้ย สวยตัน เห็นปะหายไปอีกแล้วอุ้ยแม็กนอ กูคิดถึงคันดำเว้ย ไอ้เหี้ยงอมว่ะเอ้ยสวยสวยสวยครับสวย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  ไอ้ถือว่าคมนะ ไอ้ถือว่าเหินมาดักคมนะอันนี้
อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับพี่ชาย
Happy birthday to you สัพพิติโย วิวัจ เอาไม่ใช่เหรอ Happy birthday to you เพื่อนร่วมเยอะอีกแล้ว
พี่ก็สวดให้เขาเลยนะ
อะไรครับผมก็ชม ทุกคันแหละถ้าขับดีอ่ะ มีแต่พวกเนี่ยรถไอ้พวกอย่างเงี้ยแม่งควรจะได้เลือดเนี่ย ไอเนี่ยไอแมงปองเนี่ยไอแมงปออะไรเนี่ยไอรถแมงโปอะไรเนี่ยมาจิโกโลอะไรเนี่ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยปัดแล้วนะ สวยเหินนิ่มๆขับยิงดิยิงคนดิเฮ้ยยิงคนดิ น้อง โหล โหอะไรอ่ะ ผม เอ้าไม่แตกสามยางแล้วเหรอ อ้าว เพิ่งรู้นะเนี่ยแน่ เออสามยางมันปัดนี่ว่ะเอ้ยถ้าสามยางมันปัดมันก็ไม่ต้องยิงยางที่สี่นะน้องเอ้ยแม็กดำ สวยมาแล้วนี่แหละคนที่กูตามหามาเลี้ยวอ่ะแม็กดำมาเลี้ยวอ่ะแม็กดำมาเลี้ยวอ่ะสวยถือว่าคมนะดอกนี้ถือว่าเอานะ สวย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 แม็กดำมาละ สวย คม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 สวย มาแล้วเออต้องงั้นสวย บิ๊กป๊อกขอด่วนหน่อยขอด่วนหน่อยบิ๊กป๊อกบิ๊กป๊อกอะบิ๊กป๊อกอะไรเนี่ยบิ๊กป๊อกอะไรเนี่ยใช่ปะคันเนี้ย อ๋อคือ ไอ้แม็กแดงก็มาได้นะแม็กแดงอ่ะอย่ามาหาน้อยใจกันนะแม็กแดงมาได้นะ ไม่ต้องน้อยใจกัน ใครช่วยได้ก็คนนั้นแหละเก่ง เคปะ เออ บิ๊กป๊อกมาหน่อยบิ๊กป๊อกมาหน่อยอาเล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 ไปไหนอาเลอะทำไมไม่ตามอาเลมา
ผมอยู่โคเคนแตกสามแตกสาม
บิ๊กตัวบิ๊กตัวอะไรบิ๊กตัว ลุงผมอ่ะ เอาอะไรเนี่ยเอา อันนี้ถือว่าทดสอบนะ อันนี้แค่ทดสอบนะอันนี้ฮอแค่ทดสอบนะ อันนี้แค่ทดสอบนะ โห ล้มแล้วซ้ำเลยเอาเลยเอาดิล้มแล้วซ้ำเลยเอาดิ พลาดไม่ได้เลยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอากูอีกแล้วเอาดิเอาเลยเออเอาเลย
อยู่
<laughs> ไหนอะมันไม่เห็นไลท์เลยเฟิร์สมันอยู่อเมริกามันไม่เห็นไลท์เลยวะ
รถเหลือเยอะแต่ว่ายางไม่เหลือไอ้สัสตอนเนี้ย
วู้ไววูดไวเวิร์ดเนี่ยสะพานปลาเนี่ยโอ้เสียเสียเสีย เวลานี้อีกแล้วเหรอนาทีบาปอีกแล้วเหรออันนี้คือนาทีบาปอีกแล้วเหรอ
แล้วดีแล้วชนมาตอนตรงเนี้ยได้ตั้งได้เสร็จรถใหม่อะ คนไอ้ report ให้เพื่อนหน่อย report
แต่กู ไอ้สัก
ไม่แรงแต่เบียร์มึงรู้จักบายริก60แลมโบกินีเยอะหรอ อันนี้แค่ทดสอบนะอันนี้ลืมบอกว่าแค่ทดสอบนะอันนี้
ไม่รู้กูตาย
นี่อะบิ๊กป๊อกกูอะ
น่าจะได้อยู่
เอาให้อะ
ไปไหนกูเจอแต่ลูกซองอ่ะตึมตึมตึมรถกูคุณหมดแล้วน่ะ ฝั่งเขาตัดไม้
เอาเพื่อนกูนี่ เอาเพื่อนมัน
เอ็นไป
ใครคันเพื่อนเรา โอ้ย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  รถกูต้องเข้าศูนย์แล้วไอ้สัตว์
อย่ายิงนะ อย่ายิงนะอย่างที่สี่อย่ายิงนะถ้ายิงมันกลับมา control ได้ 100% เลยนะ อืม อืมอืม อืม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  อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
คนขับแม็กตายปะ
สวย นี่อะ
ทำไม เฮ้ยตอนนี้พี่สั่งเพื่อนมาคัดไอ้นี่โคเคนได้ปะเคสผมจะเอ๋อแล้วอ่ะ
โอเคใช่ไหม
ยิงกลางอากาศที่อลันโดนเลยปะเป้งอ่ะเข้าหัวแบบลงมาตายอ่ะ
โอเคโอเค
ฟังเก็บข้าวอยู่ฟังเก็บข้าว
ฟังเก็บข้าวฟังเก็บข้าวขอด่วนๆรถตุนมาก สามคันสามคัน ฟังตัดข้าว
มันปั่นนะครับมันปั่นรถไม่ได้ซูนหรอกมันปั่น ซุนเฮีย ดูดิ จริงๆแม่งยืนเขาเนี่ย ยืนตามแบบ ที่คิดว่ามันจะไปอ่ะ ได้นะ
เอ้ยบนโคเคนเป็นไงบนโคเคนเป็นไง บนโคเคนเป็นไง ไปล่าสุดดิอัปเดตให้หน่อยดิ
หวาเพียอะไรกันกระจุยหมดไอ้สัตว์ <laughs> รถส่งตรงมาจากวากันดาใช้ไวเบเนียมแท้รถมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อพูดว่าวากัน
รถเยอะอยู่รถเยอะอยู่แต่ว่า ยางไม่มีอะดิแม่งเล่นยากอะเด็ด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหพลิกอย่างโหด กูได้ลุ้นกับรถมึงน้อยมากเลยนะมึงรู้ไหมว่ากูได้ลุ้นกับรถมึงน้อยมากๆเลย อีบอบเบ้ ฮูอีบอบเบ้ฮู
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยใกล้
อีบอบเบ้ฮู อีบอบเบ้ฮู
ลงวงแดงเลยลงย้อนลงนะย้อนลง
ฮูราฮี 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 ฮูราฮู ฮูราฮี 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 ริกก็ไม่ริกไม่ดกไม่เด็กไม่ริกสักยกงะอ้าวนี่นั่นเก็บแล้วเหรอ อะไร
อย่าเล็กโอเค
ชนให้พี่ลิกชนให้พี่ลิกชนให้พี่ลิกสวย ไปพี่ลิกไปไปชนผมไปเลย
ลีซาเต็มลำพี่กูได้ยินมาแต่ไกลเลยใครพูดวะ ลีซานอันไกอีฟอะรู้จักปะ ลีซาอันไกอีฟจงเอาหนอนทะเลทรายออกมา ทำให้มันดูดรถมันไป ดูดกลับไปนู่นมาติเวิร์ดของมึงอะรถมึงอะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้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  สวยดีเซปติคอน ลงยิงเบ้ง
ขับลงมาเลย
อะไร อะไรอ่ะอุ้ยนอ พี่บ้าวพี่บ้าวพี่บ้าวน้องสาวสวยไหม พี่บ้าวพี่บ้าวน้องสาวสวยไหม ไม่สวย
ชนสวย
ตาม
ไป
ไปเลยได้
วิลลี่ก่อน
คันนี้ก็300โล300โลความเร็วกากกว่าแล้วก็ถึกน้อยกว่าด้วย
ไม่เกมไม่เกมอุ้มอยู่
สี่หัวใจแห่งขุนเขา
มานั้นไม่ได้ตัวนี้
เขามีนามว่าริก ไม่ริก ไม่ดุกไม่ดิก ไม่ริกสักหยก นะครับผม ลาก่อย ก็ตายแล้ว เฮ้ยได้โอ้ยไปปั่นได้มันอีกกูเชื่อจริงๆ กูละเชื่อมันจริงๆ อีเหี้ย
มาดิ
คนบนหอนั่งทำเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์
เออแล้วไข่น้อยเออ
ใช่ เพราะว่าลงของ
มันลากผมมา20นาทีอะตรงเนี้ยอยู่เนี้ย20นาทีอะสภาพยางก็คือแบบเนี้ย20นาทีอะคุณว่าโหดปะ หมายถึงรถนะ I say goodbye. I say goodbye. 6 5 4 3 2 1 เป้ง กูตาย คันของเล็กนี่มีปัญหาเรื่องกระจกไม่แตกหนึ่งนะกระจกไม่แตกและหนึ่ง ทำให้ยิงคนไม่ได้ที่ยิงได้คือลูกซอง